โรนัลโดทำเอาโลกตกตะลึง ถ้าผมได้พบกับลิซ่าเร็วกว่านี้ ครอบครัวของผมคงมีความสุขมากกว่านี้ ไม่ใช่ประตู ไม่ใช่ตำแหน่งแชมป์ ไม่ใช่แชมเปี้ยนส์ลีก หรือบัลลงดอร์ คริสเตียโน โรนัลโด พูดเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับความเสียใจในชีวิตของเขา คำพูดเหล่านั้นถูกเอ่ยออกมาในการสนทนาส่วนตัว แต่ภายในไม่กี่ชั่วโมง มันก็เคยยา โลกออนไลน์ทั้งใบ โรนัลโดพูดด้วยเสียงเบา ไม่ยิ้ม ไม่หลีกเลี่ยงประเด็น ถ้าผมได้พบกับลิซ่าเร็วกว่านี้ ผมคิดว่าครอบครัวของผมคงมีความสุขมากกว่านี้ ผู้ชมเงียบกริบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่คำชมธรรมดานี่ คือคำพูดของชายผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในทุกด้าน และกำลังมองย้อนกลับไปถึงช่องว่างในชีวิตของเขา โรนัลโด สัญลักษณ์ของวินัยอันแข็งแกร่ง ชัยชนะ ภาพลักษณ์ของผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ ลิซ่า หญิงสาว ชาวเอเชีย ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกสงสัยและดูถูก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและอดทน เธอได้พิชิตโลก โรนัลโดกล่าวต่อว่า ผมเห็นในตัวลิซ่า แหล่งพลังงานเชิงบวกที่หาได้ยาก เธอรู้วิธีสร้างสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานและความสุข นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนประสบความสำเร็จ ทุกคนจะทำได้ คำพูดนั้นกระทบใจกับความเจ็บปวดที่ซ่อนเร้นของผู้ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้มาพร้อมกับความสุขเสมอไป ชื่อเสียงไม่ได้นำมาซึ่งความสงบสุขเสมอไป และลิซ่าในทางที่ไม่คาดคิด กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเยียวยา ไม่เพียงแต่สำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่เช่นโรนัลโดด้วย